กูเลย
มาหา
เกิดการไล่ระหว่างเอ่อสตีฟคูทูฟาสเตอร์แล้วก็อารมณ์
อุ้ยสวัสดี
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เร็วไป
ไป
สวัสดี
ดูตาย
ไอ้เหี้ย
ครับพี่
ไอ้เอ้ย
ไปแล้วพี่ดูไป
กูว่าแล้วลุงมา
ลากความตายไป
แล้ว
ทำไม
หา
เดี๋ยวผมเปิดนะสามสองหนึ่ง เอาด้วยครับผมสวัสดีคนแล้วอยู่กับผมทูฟาสเตอร์นะครับ
ฮอฮอฮอลีฮอฮอฮอลีฮอลี
ไอ้ขอหนึ่งขอหนึ่งเอาหนึ่งเอา หนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งโอเคขอเปิดใหม่นะเมื่อกี้กู
What the fuck
fail เอาใหม่สามสองหนึ่งเอา
ฮอฮอฮอ
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับไม่ต้องอัดไม่ต้องอัดคอนเกลเจนครับผมนี้กูรู้มึงเพลงใหม่แต่มึงอย่าเอามาแถวนี้
ฮอลีฮอลี
โอเคนะครับผมซึ่งแน่นอนครับวันนี้วันวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมของ
แบบแอควาน
Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Maze Runner กันแล้วนะครับผม เย้ เราไปข้างทำไมเนี่ย
เกิด เกิดอะไรขึ้น
Maze Runner โอเค
แหม
เราจะเล่นไหนดีครับ
โอเคครับผมซึ่ง Maze Runner นี่จะเป็นแบบว่าเราจะแบบว่ามีฆาตกรอยู่ในเขาวงกตนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหาฆาตกรในเขาวงกตให้เจอนะครับผม
อ่า อ่าฮะ
เขาหาไม่เจอครับ
เนี่ย โอเคครับ ที่เห็นคำว่า
เอาอันนี้เอาไอ้กวานนี่
leave เอา leave เอา
กวาน
easy ก่อนลงกด
โอ้
อ่า
easy อะไร
ไปครับ
easy
อะไรอันนี้
กดไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
โอเคครับผม
อ่า
แล้วเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเรา
Hunter has one
โอ้ยตก
เชี่ย
กดสี่ไปเยอะเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรากด start game นะครับผม
แต่เรามีห้านะครับ
เออ
เออวะช่างแม่งเหอะ
ชิบหาย
มีใครไม่ได้ถูก ที พี ป่ะครับ
กู
<laughs> อะไรพี่ดู
กู
ผู้โชคร้ายกูบอกแล้วเลือกแมปให้ดูด้วย
เอ๊ะ murder ใครเป็น murder อะ
ไอ้เหี้ยกูลืมดูขอโทษ อันหนึ่งอันหนึ่ง
เล่นยังไงวะ
เดี๋ยวหนึ่งทีพีดูฟัตเตอร์หาก่อน โอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราถือว่าเราเล่นกันได้ตอนนี้ใครมีดาบบ้างครับใครมีดาบในตัวบ้าง
What the fuck อ่า
ผมครับผมมีครับ
ผมผมมี
ฮะใครมีวะ
โอ้โหเดี๋ยว
ผมมีครับผมมีอยู่
ชิบหาย
ผมมี
ใครมีวะใครมีดาบใครมีดาบ
กำลัง
แม่ง
ไล่เฉาะมะพร้าว
เฮ้ยเชื่อกัน
ใครมีดาบใครมีดาบครับ
ผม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 มี
กุม
ไหนไหนโชว์ดิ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 
ผมมีครับ
อีเหี้ย
เอื้อ
โชว์ดิ
กูจะตาย
เต็มเลย
ถ้าโชว์
ไหนดาบอ่ะ
ถ้าโชว์ต้องมีคนตายนะบอกไว้ก่อน
ก็โชว์เลยกล้าเปล่า
ฮะ
นี่ครับโชว์ครับเนี่ย
ไม่ใช่มึงว่ะ
คือบอกไว้ก่อนว่า
ไม่ใช่มึงว่ะ
หันหลังไป
ไม่ใช่มึง
หันหลังไปเห็นอะไรไหมสองตัวนั่นนะ
ไม่มันต้องต้องมีต้องมีสักคนเว้ย
พี่ดูสิลุงเมื่อตอนนี้
พี่มือมันผิดทางแล้ว
พี่พี่ทูไม่ได้เป็นพี่ทูไม่ได้เป็นพี่ทูไม่ได้เป็น
ไอสัตว์ อันไหนวะ พิษดักปะโอเค
นี่ไม่ไม่นี่อันนี้พี่เดี๋ยวกดสี่คนครับกดสี่
เฮ้ยกูมีดอกไม้ให้อ่ะ
เราจะเล่นไงครับ
พี่ ก็กดเหมือนเดิมครับผม
ไม่ครับมันมันมีห้าคน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้วาร์ปใครไม่ได้วาร์ปครับ
กู
เย้ กูได้วาร์ปเยี่ยมไปเลย
เชี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูทีวีมึงหากูนะเพื่อน
ไม่เป็นไร
ปาละกี้
for easy
กูให้เวลามึงหนีห้าวิ
นั่นไงกูว่าแล้วสัตว์เอ้
ห้า
ย
สี่สามสองหนึ่งกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้
ยุติธรรมสัตว์
กูไม่ได้เป็นพี่ทูเป็นพี่ทูถือ
เป็นมาเพื่อน พี่ทูเป็น
เอ้า
ดาบ
พี่ทูเป็น
พี่ทูถือดาบเมื่อกี้
พี่ทูเป็น
พี่ถูกมี
ช่วยด้วย
พี่ทูเป็น
ดาบ
ช่วยด้วย
พี่ทูเป็น
มี
เดี๋ยวกูโชว์ดาบให้เหี้ย
มีดาบใหญ่มาก มีดาบใหญ่มาก
พี่ทูเป็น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 
พี่ทูถือดาบ
ผมเชื่อว่าลุงไม่ได้เป็นเลยนะ
โอ้ย
มอนวิ่ง
เออ
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้ตอนแหลไอ้เจ๊กเหี้ยไอ้เจ๊กกูว่าคุย มึง
พี่ทูเป็น
โอ้
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ลากหายนะมาหา
ยตัดหน้ากูเลย
เกิดการไล่ระหว่างเอ่อ
อุ้ยสวัสดี
ทีมคูทูฟัตเตอร์แล้วก็อารมณ์
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เร็วไป
ไป
สวัสดี
ดูตาย
ไอ้เหี้ย
ครับพี่
แม่งเอ้ยกูว่าแล้ว
ตายแล้วพี่ดูตาย
ลาก
ลุงมา
แล้ว
ความตายมาหา
ทำไม
อันนี้ต้องอันนี้เนี่ย ที พี โอเคเรียบร้อยครับผม
โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมืด
โอเคครับ start เกม
ข้างล่างโคตรมืด
โอเค start เกมครับ ทู
four player
แบบนี้บอกเลยว่า
เฮ้ย teleport
เฮ้ย
ปุ๊บอ้าวผมไม่ได้โดน
เฮ้ย
teleport ว่ะ
เอาผมโดนว่ะ
อ่ะใช่ไหม
ไอ้งั้นผม teleport หาลักกี้แล้วลักกี้อยู่เป็นเพื่อนมึงนะ
โอ้ยนี่โคตรมืดโอ้โหน่ากลัว
ลักกี้ครั้งนี้กูไม่ได้เป็นนะเพื่อน
มีชื่ออยู่ไกลๆ
โอเคป่ะกูไม่ได้เป็นนะเพื่อน
เหี้ยมืดจังเลยวะ
ใครใครไม่อยู่นั่น
มึงว่าใครเป็นนะลักกี้
โคตรมืดเลย
ใคร ใครไม่อยู่นั่นวะ
ลักกี้
พี่ทูเดี๋ยวพาความตายไปหา
อะไรอยู่หน้าน่ะ
อีสัตว์
ไปแล้ว
อะไรวะ อะไรวะเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปกับมึงนะเพื่อน
โอ้
เห็นคนอยู่ฝั่งนู้นนะ
ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่คนนี้ป่ะใช่คนนี้ป่ะ
มันจะไม่เชื่อใจใครสักคน
โอ้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่พี่ดูไม่ใช่พี่ดู
เนี่ย
เหี้ย
ไม่ใช่ไอ้
เราจะไม่
เอ้ย
ภูมิอ่ะ
เชื่อใจใครเราไม่เชื่อ
ไม่น่าใช่ไอ้ภูมิอ่ะเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ
แต่คนเดียวอ่ะ
อ้าวชิบหาย
ทำไมเสียงคีย์บอร์ดเขากิ๊กกักกิ๊กกักจังเลยวะ
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เสียอะไรสอง
โอ้ไหนนะ
โอ้ โอ้ Help me
อะไรล่ะเก้ ลักกี้
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
เบส ลงเบส
กูคนเลิกนิสัยแบบนี้
ครับ
เบส
ตอนแหลจริงๆพี่
อ่ะ
ผมไม่ผมไม่โลตอนแหลเลยพี่
เหลว
เอาโล่ไปเลย
เราจะรอดด้วยพี่
รอด
มอบมงนะมอบมง
รอด
รอดแน่นอนพี่ไม่ใช่วันเนี้ยเอ้ยไม่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าเห็นไหมพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่พี่แอบแอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดูพี่ดูขวาพี่ดูขวาพี่ดูซ้ายซ้ายพี่ดูซ้าย
เหี้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังด้วยพี่ A B A B ด้วย start select
พี่ชูซ้ายขวาซ้ายพี่
แม่งมา
โอ้
ซ้าย
โห
ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
โอ้โห
เหี้ยแล้วกูจะไปเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกดชิปกันปะวะ
โอ้โห
อยู่ไหนกันวะ
ตายแล้วคนนี้เขาจะหาเจอ
เฮ้ยพี่ดูเจอแล้วชิบหายแล้วโอ้หลบหลบหลบโอเค
อีกตั้งสองนาทีนะเว้ยพี่ทูอีกสองนาทีเลยนะเว้ยโอ้โหพี่โอ้ยตายแล้วมันวิ่งอย่างนี้อย่างนี้ตายแล้วพี่โอ้ตายแล้วแพ้แล้วแพ้แล้วพี่วิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้โอ้ยแพ้แพ้แพ้
รอด เอาวิ่งเลยครับวิ่งแล้วครับรออะไรวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมึงทีพีไปไหนกันเปล่าวะ
ไม่ได้ทีพีพี่
ไม่ได้ทีวีไม่ไม่ใช้เราเราไม่เราไม่โกง
เรา ไม่มีไม่มีทีพีไม่มีใครทีพี เราไม่โกงกันพี่เราไม่โกงกัน
แต่โคตรโกง
นี่ครับ
ไอสัตว์กูจะหิวตายแล้วเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ครับตอนนี้ครับทางทูฟาเตอร์กำลังไล่หาอยู่ครับตอนนี้ทางกรรมการยังไม่เจอ
ไอ้ชิบหายเขาตรงมาพี่พี่เบสลูกเบสเขาตรงมาลูกเบส
หืมทำไมอ่ะ
หนีพี่หนีหนีพี่หนี
เหรอก็ได้
เฮ้ยเออว่าเขาต้องเออลูเบสลูเบสโดนลูเบสโดนครับครั้งนี้ลูเบสโดนแน่ครับเขาโดนแน่โดนแน่ครับเอาแน่โดนแน่แน่นอนครับ
ลูกเบสหลบแล้วลุง
จังหวะนี้ครับผม
เหี้ยแม่งบัฟกันใหญ่เลยไอ้สัส
จังหวะนี้ครับลุงโดนแน่ครับโอ้โห
สองสองคนนี้สองสองสองคนนี้ใกล้เจอแล้วใกล้เจอครับใกล้รถไฟ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
รถไฟใกล้ชนกันแล้วครับจังหวะนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ลุงลุง
โคตรควย
ทำไมอะพี่ จังหวะนี้ครับตอนนี้ครับทั้งสองคนครับโอ้โหกำลังสม่ำเสมอสูสีกันเลยนะครับตอนนี้
อือ อ๋อเสมอ
ลุงเขาไปแล้วลุง
อีกสามสิบวินะครับ
ซูสีเฮียอะไรเนี่ย
เขาไปแล้วลุงเขาเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
โอ้ยอีกสามสิบวินะครับอีกสามสิบวินะครับตอนนี้อยู่กันคนละฟากกันเลยครับผม
เขาไม่อยู่แล้วลุง
ผมว่านะเขาน่าจะเดินไปทางเดิม
เขากลับทางเดิมเขามาทางใต้ ฮัลโหลท่านท่าน
ไอ้เหี้ย วนมาชนทางเดิม
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปแล้ว
สวัสดีพี่ทู
เออ
จีจีไอ้สัตว์
จีจี
ไปผมว่าผมเล่นเล่นเล่นแบบนี้ต่อป่ะผมอยากเล่นแบบนี้ต่อมากเลย
อ่ะกูเป็น spectator เฉยเลย
เอาละกี้มึงใครไม่ใครไม่ถูกดึงอ่ะ
เรื่อง ได้ถูกถูก
กูกลับฮับมา
โอเคโอเคเพื่อนมามึงมาอยู่กู
เชื่อว่ารอบนี้คนที่มึงไม่เคยเป็นจะเป็นเว้ย
เป็น game mode หนึ่งด้วยนะ
ตึดึม
มาลักกี้
ตึดึม
อุ้ย
ลักกี้มึงมาอยู่กูมาอยู่กูมาเพื่อน
ตึดึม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 
มันต้องไว้มันต้องไว้ใจกูนะเพื่อน
ไปดูไปดูไปดู กูรู้กูรู้รู้ใครเป็นรอบนี้
ใครเป็น
ให้เป็น โอ้ยมือแล้วอะไรสัตว์เลย
กูก็กูก็รู้เพื่อนกูก็รู้ไอ้เหี้ยกูก็รู้
เพื่อนผ่านหน้าไปเฉยเลยไปละ
ไอ้เหี้ยพี่ทู
โอ้ย
ดี
ไอเด็กเหี้ย
โอ้ย ไอเด็กเหี้ยผม
ไอเด็กเหี้ยแกทำให้ฉันดูแย่
สัตว์
ไปด่านอื่นวะพี่ด่านอื่นวะ
เราไปด่านี่
ด่านอื่นด่านอื่นด่านอื่น
เนี่ยเดี๋ยว เจอด่านก๊าซ
glass glass glass
เอา hard เอา
ก๊าซก๊าซเล่นยาก
hard เอา hard
การเล่นยากนะเว้ย
เอาแล้วไปเลยเหรอไม่ไม่ไม่กูยังไม่ได้ไปเลย
ลองลองลอง เอากูยังไม่ได้ไปอ่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อ้าวสตาร์ทเกม
ทีพี เอสเอา
เอาเฮ้ยตกลาวาเอา
อ้าว
อ้าวเฮ้ยตกลาวาด้วย
เอาไม่ทูถือดาบเอา
อ้าวกูงง
ทูเอาไปดูดูดับเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อ้าวสวัสดี
อ่า
สมัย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  เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับปั๊มปั๊มเปิดนิดนึง
เออ
สตาร์ทเกมอยู่นี่
เดี๋ยวกดดิ นั่นไหนปุ่มอ่ะไอ้สัตว์ปุ่มหายเอา
เฮ้ยเอาแล้ว ไม่ไม่โดนวับ
เอาเหรอไม่โดนบ้าป่ะ
เออ
ขนาดเดี๋ยว warp ให้อ่ะเพื่อน
โอ้แม่งกระจกมาเลยสิบหาย
เดี๋ยว warp ให้
เออว่าบ้าดิบ้าดิ
ใส่สัตว์
สุ่มนะจ๊ะบอกก่อน
เดี๋ยวมาหา
ซุมมาจาเล่ซุมมาจาเล่ซุม
โอ้ยกระจกมันคือมันเห็นทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
นั่นว่าละ
มันเห็นมันเห็นทุกอย่างมันเห็นทุกอย่างไงเดี๋ยว
ฮามอน มอนไม่เห็นทุกอย่างเลยเหรอมอนไอ้มอนดูนี่
มันช่างน่า
ใช่
ดิมอนมอนดูนี่ดิมอนมอน
กลัว ไปแล้วโอ้ยมึงได้อีกแล้วเหรอ
อะไร
เอ้า
เอ้าฮันเตอร์ชนะเฉย
มันแบบมันปั๊บปั๊บเปิดนิดนึงครับผม
เกมสตาร์ทได้ใหม่อีกรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเล่นใหม่ครับเล่นใหม่ครับมันสตาร์ทไงวะมึงกดได้ไงวะเพื่อน
อ่ะพวกกูเทพอ่ะ
อ้าวแล้วตอนนี้อันนี้ใครไม่ถูกดึงนะครับ
กูครับกูไม่ถูกดึงครับ
นี่ไง
มึงก็ดีๆสิครับ
ลัคกี้ไง
เดี๋ยวผมดึงแล้วสุ่มนะครับ
โอ้
คุณว่าครั้งนี้ใครเป็น
เก้
เฮ้ยจะตีทำไมเนี่ย
คุณว่าครั้งนี้ใครเป็นนะครับ
พี่ตู พี่ตูวิ่งมา
กูพี่ทูเป็นเลยพี่ทู
พี่ทูเป็นแน่เลยว่ะ
พี่ตูเงียบอย่างเงี้ยไม่ก็ลูกเบสอะ
พี่ทู ไม่เนียนพี่ทูเงียบอย่างเงี้ย
พี่ทูเป็นแน่เลยว่ะพี่ทูเป็นแน่เลยว่ะ
อืม
พี่ทูเป็นเป็นแน่
ลักกี้ลักกี้ลักกี้
ฮะ
หนีละกลัว นั่นไงว่าละอุ้ยเชี่ยตันด้วย
ลักกี้รู้ไหมทำไมถึงไม่มีใครเอาดาวมา
ฮะ ไม่รู้
แล้วดูคนเรา
ก็ด่าอยู่ที่กูนะ
ไอ้
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าวอะไรเนี่ย
อะไรวะ
แบบนี้แบบนี้คงบักแบบนี้คงบักเอานี้ดีกว่าดิบาเรียบาเรียแมปบาเรียแมป
เออเรากลับกลับกลับไปบาเลีย
ยังยังไม่ดึงกูกลับเลย
กลับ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 
อืมเรา
เฮ้ย
โอเค
มาละ
ตกทะเล
มาแล้วเนี่ย
ตรงทะเล
มาสี่สี่ player ติ๊กติ๊กเออติ๊กแล้วติ๊กแล้ว
กดหนึ่งกดแบบ โอเค
นะครับ
กดไหนวะสตาร์ทหายไปไหน
โอเคครับ เออ
พร้อมลุยพร้อมลุย
ฮึบ
ใคร
โอ
เฮ้ย
ยังไม่ได้โดนใคร้ใครไม่โดนดึงครับ
ใครไม่โดนใครไม่โดนครับใครไม่โดนครับ
อโลน
กูเนี่ยแหละไม่โดนเนี่ย
ทีพีไอ้ทีพีไอ้ภูมิดิ
โหอันอันนี้มันโอ้โห
โอ้โห แล้วทีพีให้ภูมิมาหากูทำไมเนี่ย
สุ่มนะจ๊ะ
เฮ้ยแล้วนี่อ๋อคือต้องดูจากด้านบนเหรอพี่
ไม่พี่มันสุ่ม สุ่มสุ่มสุ่ม
โอ้แม่งโคตร
เรา
ดูจากด้านบน
จับ
สุ่มพี่ โอ้ยต้องดูอย่างด้านบนอ่ะ
เยี่ยจับสัตว์
โอ้ my god
ลักกี้กูเจอมึงแล้ว
งั้นนี่ไปยังไงพี่ดู
ฮะ
ไปยังไงฝั่งเนี้ย
กูไม่แน่ใจ
อ๋อ
อันนี้ใครเป็นอะลุงเบส
แล้วไงต่ออ่ะมันไงต่ออ่ะไปไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ไปเอ๊ะ อันนี้ไปยังไงอ่ะ
ลุงเบสใครเป็นอะลุงเบส
ไปไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เป็นเว้ย
ผมไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ยผมเสียดายมากเลยผมเสียใจด้วยคือแบบ
มันตอแหล
บางทีก็อยากมึงอะตอแหลไอ้สัส
อันนี้ไปยังไงอ่ะ อากี้อันนี้ไปยังไงวะ
ไม่รู้กูไม่รู้ไม่ต้องตามกู
มึงไม่ต้องตามกูมากูเกลียดมึง
เฮ้ยแต่แบบนี้เล่นยากจริง
กูเกลียดมึง
แค่เดินก็งงยังยังจะฆ่ากันอีกเนี่ยนั่นไงตัดจะเล่นหนาเนี่ยเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
จีจี
ไอ้ภูมิมาหากูหน่อยดิภูมิภูมิมาหากูหน่อยดิตีกูหน่อยตีกูหน่อยตีกูดิตีกูดิ
ติดไดมอนด์ เออตีไม่ได้อะ ไปไงวะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกเลย
ภาพทุกคนจากมุมสูงนะครับ
ถ้าเกิดมึงถ้าเกิดมึงฆ่ากูได้มึงฆ่าพี่ทูได้แน่
วัด
มาป้องกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
ไม่ใช่ติด
เฮ้ยลูเบสตีแล้วลูเบสลานลูเบสลูเบส
เชี่ยภูมิมา ไอสัตว์
ไม่ใช่
ลานลูเบสลาน
กูไปแล้ว
ตายตายไหมเอื้อ
เฮ้ย
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
ศพแรกมาไป
ไอ้เหี้ย
เออแสดง
จีจี
ไม่ได้วาร์ปด้วย
อะไรวะ
เดี๋ยว
ปุ๊บ
โปรเพลเยอร์
ปุ๊บ
ติ๊ก
สุ่มมาเองใครยังไม่วางครับ
กูมาแล้ว
ผมผมผมไม่วับผมไม่วับ
ผมวาร์ปผมวาร์ป
นั่นเอง เดี๋ยววางให้
ดีหน่อยนี่ ปุ๊บ
โอ้ยนี่แบบนี้แม่งยากว่ะ
โอเคยัง
อ่ะ
มันจะรัก
แบบ
โอ้
พี่กู
นี้ยาก
สวัสดี
วัน
สวัสดี
สุ่มหา
นี้ลุง
ลักกี้
ตัวเองเฉยเลย
ลุงแม่งไม่เคยเป็นเลยเว้ย
มึงไม่เป็นใช่ไหม
ยังเลย
เออผมก็ไม่เคยเป็นเลยว่ะเสียใจอ่ะ โอ้ย
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
กูก็ไม่รู้
พี่เดินไปสักทางหนึ่ง
กี้มึงเป็นมั้ยเนี่ยเพื่อน
อะ
ไม่เป็น
เดินไปสักทางหนึ่ง
มึงตอแหลกูเหรอ มึงบอกความจริงไหมเหรอมึงเป็น
ตอนเคยกูเคยตอแหลที่ไหน
มึงเป็นลักกี้
ไม่ได้เป็น
มึงอะมอนมึงอะเป็น
มึงอะเป็น
มึงก็เป็นลักกี้มึงก็เป็นลักกี้
ทำไมทางมันยากจังวะ
กูก็อยากรู้เหมือนกันนะทางแม่งแบบวกวนวกวนไปมาไปมาเนี่ย
ไอ้ภูมิมึงหรือเปล่า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
อืมอืม
อุ้ย กูไม่ไว้ใจคนแถวนี้กูไปก่อนตัวใครตัวมัน
อืม
เอาอยู่ด้วยกันหมดเลยกูไปแล้วแล้วกัน
ไม่ไว้ใจ
มึงว่าใครเป็นวะ
ไม่ไว้ใจกันเลยแล้วทำไมไม่มีทางตันวะเนี่ยเฮ้ย
ก็มันก็ทางที่มันไปอะทางที่ต้องไปมันเป็นทางที่ต้องเจอหลายคนอะ
พี่ดูอย่า
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไงวะ
ลูเบสเป็นลูเบสเป็นลูเบสเป็น
แม่งกูก็เดินอยู่กับมันตั้งนานไอ้ชิบหาย
ไอ้มอน
ไอ้ใครใครไม่โดนดึงเหรอครับ
กูกูไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ทำไมใจอะไม่โดนมึงไม่ต้องมาแต่มึงอยู่นั่นแหละ
ไอ้ลักกี้ทีพี แรนดอมดิ ลักกี้แรนดอมดิลักกี้แรนดอมดิ
เฮ้ยเอากูไปด้วย
อ่ะแอดไออีกรอบมึงอยู่กูทำไมเนี่ยคนไม่ต้องเป็นร้อยไม่อยู่
นั่นแหละ ช่วยกูด้วย
อู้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 
สวัสดี
ลูเบสเป็น
มีคนกดชิปอยู่แถวนี้เว้ยเฮียกูจะไปหาดู
ลุงเบสเป็น
กูเห็นชื่อแวบๆ
ลุงเบสเป็น
ใช่เห็นชื่อแวบ
โอ้ยลุง
หาความตายมาหาแล้วไอ้เหี้ยลักกี้ลุงตามลักกี้ไว้
ลุง ลุง
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ล่อเหยื่อไว้ให้ลุง
โอ้ยลุงมาทำไมเนี่ยโอ้ย อันหนึ่งกูยังเป็นนี่
อันเนี้ยเหรอ
เลย
ใช่ยังไง
Let's go
let's go
ใครยังไม่ใครยังไม่วาง
คือผมไม่เคยเป็นฆาตกรเลย
ๆอ้าว เป็น
วางทุกคนแล้ว
ใคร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 ไม่ว้าป่ะครับ
ไอ้กู
ใช่เหรอพี่ไอ้ทีพีทีพีลักกี้
ใช่
ที่หนีหาตัวเอง
ไอ้เหี้ยน่ารักสัตว์
ว่าหาตัวเองแข็ง
แม่งเอ้ย
ผมต้อง
ผมไม่เคยเป็นฆาตกรเลยผมอยากเป็นฆาตกรบ้างวะ
เออ
พี่ทู
ฆ่าฆ่าข่มขืน
มึงไปเล่น Murder ไหม
พี่ทู ตายคนแรกตลอดเลย
กูว่าละ เนี่ยจบเลย
ศพสองศพสาม
ค่อยๆผ่านไป
ค่อยๆผ่านไป
ไป
ลงผิดคิดภาคภูมิใจ
เอ๊ะเอ๊ะ
ภูมิใจ
ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป โอ้พี่ทูวิ่งขึ้นมาชั้นบนครับแล้วติดเขาวงกตครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่ชั้นล่างกันหมดทุกคนเลย
ไอ้เหี้ยก็กูสแกนดูจากด้านบนนี่แหละ แหมแผนสูง พอกูอยู่ชั้นบนกูเลยใช้แผนสูงได้ถ้ากูอยู่ชั้นล่างกูต้องใช้แผนต่ำๆ
โอ้ พี่รู้ป่ะพี่เป็นเพลงเลยนะเว้ยพี่พี่ทู
อะไรวะ
ก็เรานั้นมันคนละชั้น
ฉัน
ไม่ไม่ไม่มึงต้องเพลงนี้ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใ
เพลงอะไร
โอ้โห
น
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ
โอ้
สวัสดีฉันรักเธอสวัสดีฉันรักเธอ
เพลงนี้นึกถึงลูกเสือเลยครับ
อันนั้นมันลูกเสือต้องมาจับมือขวาพี่เหรอ
เพลงนี้ก็รอมึงไม่รู้มึง
ลูกเสือต้องมาจับมือขวาใช่เหรอกูไม่รู้
มึงไม่ผ่านมาซะแล้ว
ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ
มันนุบเช็ด
กูลืมมั้ง
มันไม่เคยเรียนลูกเสือเว้ยเฮียแม่งเคยเรียนเนตรนารีมาก่อน
จาลีที่หายแล้ว พี่ทูรู้อ่ะเนี่ยนาลีเป็นไง
นะเป็นผู้หญิง
รู้จักแต่มีนา
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นะ อุ้ยชิบหาย
พี่ผมไม่รู้จักเนตรนาลีนะไอพี่ผมรู้จักแต่ มีนา
ไอ้สัส
มีนา
มีนาเร็วดี
มีนาเอลดี โอ้ my god
ตอนนี้ครับทางลักกี้แล้วก็ไอภูมิครับไอภูมิแม่งแอบเนียนๆเลยครับ ลักกี้ลักกี้แอบอยู่ชั้นอยู่คนละชั้นนะครับ
คนละชั้น
ไอภูมิก็แอบอยู่คนละชั้นนะครับเด้อเป็นเพลงเลย
แอบอยู่ชั้นสามครับ
เออผมผมผมแอบ
ตอนนี้อยู่ชั้นสี่เนี่ย
กูอยู่ชั้นห้า
อืม ก็โอ้ยเห็นแล้วเห็นใครแม่งปล่อยคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้เห็นคนปล่อยคลิปอยู่ตรงนี้มอนมาดูหน้าจอกูมึงเห็นตรงนี้ไหม
นะนะ อ่ะ
ไอ้เหี้ยเวลา
มองแล้วมึงลองแบบ
อ๋อ
จะหมดละ
มองไปใคร
อ๋อเมื่อกี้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 มีคนมีคนชิดนี่ไงเขากำลังเดินมาเว้ยพี่
โอ้ย
โอ้เรานั้นมันคน
กูจะทันไหม
ก็เรานั้นมันคนละชั้น
มันคนละชื่อ
จะทันไหม
ทำฉันไร
เขาขึ้นชั้นสองกันแล้วใช่ไหมโจ๊ะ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 
ที่มองเห็นเกิน
ก็เรานั้นอยู่คนละ
สวัสดีครับ
คน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉัน บันได
ไอ้เหี้ย
แหม
กูไม่เคยฆ่าครบเลย
เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ฮันไทยตอนตันเตอร์ไปชนะนะครับโอเคนะผม
ไอ้มึง เป็นครั้งแรกที่แฮนไตแฮนไต
อะไรพี่ เห็นไตแล้วพี่พี่แม่งโอ้ยพอพี่เฟิร์สเลยแหละติดเชื้อแน่ๆเลย
มึงอะพูดก่อนเลยแต่
โอเคครับแต่ละคลิปนี้จบที่ก่อนนะขอบคุณมากเลยนะครับที่เชิญครับบาย
บาย
บาย
บาย